ระแนงแปะพอแปะเข้าไปปุ๊บมันก็เกิดความหนาขึ้นมาอีกนิดนึงหรือหรือวัสดุที่เป็น
ใช่ครับ
veneer stone แปะเข้าไปเป็นกระจกแปะเข้าไปมันก็จะเกิดความหนาแสดงว่าตัวนี้สามารถเปิดแล้วไม่ขบบานถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
มันดีไซน์มาสำหรับเพิ่มความหนาได้ไม่เกิน สามถึงห้า มิลโอ้อันนี้สำหรับใครที่เป็นดีไซเนอร์หรือเป็นโรงงานผู้ผลิตอาจจะได้ประโยชน์นะฮะที่จะเอ่อเอามาใช้ตัว สี่สิบ มิลโอเคสิ่งที่ผมเห็นนะตัวหนึ่งที่น่าสนใจเทรนด์ตอนนี้ในการดีไซน์ งาน modern นะครับตีนตู้อ่ะจากที่ สิบ เซนเนี่ยบางคนก็ทำเหลือ
ครับ
ห้า เซนตัวนี้รองรับด้วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวที่ทำให้สั้นลงนะครับข้อดีของมันก็คือตัวนี้เราจะมาใช้กับแทนตัวสกรูปรับระดับทั่วๆไปนะครับตัวนี้จะสามารถใช้กับงานที่เอามาใช้เป็นห้องนั่งเล่นหรืออะไรพวกนี้ที่จะเป็นตู้โชว์นะครับเพื่อให้มันหมายความว่าไม่ไม่ต้องสูงมากมันจะดูแล้วมันเกะกะตา
อ่า
ครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดตู้ สิบ เซนเนี่ยก็คงเห็นทั่วๆไปนะ สิบ เซน สิบสอง เซน สิบห้า เซน แต่ ห้า เซนผมเห็นน้อยมากจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วเขาก็จะใช้ไม้โครงนะแล้วก็มาใช้ skill ของช่าง built-in ในการทำแบบปกตินะฮะปรับระดับเพราะว่าพื้นบ้านก็แหมเท่ากันซัดทุกหลังเลยนะฮะอันนี้ประชดเล่นๆนะฮะเอาเป็นว่ามันจะต้องมีการ
ครับ
adjust นิดนึงเพื่อให้ตู้เนี่ยมันได้ระดับน้ำนะฮะเวลาเปิดปิดบานมันก็ stable นะครับอ่ะพอมาตรงนี้อันเนี้ยนะฮะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าสามารถทำมาคือผมเข้าใจว่าเท่าที่ได้พูดคุยกันเนอะ
ครับ
คือทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ fitting เนี่ยพยายามคิดค้นพัฒนาเพื่อที่จะมาแก้ปัญหางานดีไซน์ในยุคสมัยนี้นะฮะตามเทรนด์สมัยนี้ว่าถ้าต้องการน่ะมันอยากจะมีตัวอะไรได้บ้างนะฮะอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ fitting แม่ตัวนี้ผมขออนุญาตถามจริงเลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยที่มันเป็นรางขาวแล้วมีอุปกรณ์แบบนี้ด้วยอันนี้ ทำไมถึงดีไซน์ตัวนี้ขึ้นมาตอบโจทย์สำหรับกลุ่มไหนครับ
อ่าครับผมคืออย่างนี้ครับคือจริงๆตัวเนี้ยถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็จะนึกถึงตัวรางลิ้นชักรับใต้ปกติ ตัวธรรมดา
คือไอ้รางขาวนี่ผมเคยเห็นมาแล้วก็มันรู้สึกนานมากแล้ว
ฮะ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งก็คือเป็นรางรับใต้นะครับแต่ว่าเพิ่มตัว soft เข้ามา
อ่า
เป็นตัว roller soft เข้ามา
คือเอาง่ายๆว่า
ได้ feel
ปกติรางสีขาวเนี่ยที่ใช้กันมันจะไม่มีตัว soft
ใช่ครับ
นะแต่ว่าอันนี้เพิ่ม soft เข้ามา กลุ่มลูกค้าที่จะใช้แบบนี้แนะนำเป็นกลุ่มไหน
จริงๆก็จะเป็นกลุ่มของตัวที่ใช้รางชักรับใต้อยู่แต่ว่าต้องการจะเปลี่ยนมีตัว soft close ซึ่งตัวเนี้ยราคามันจะประหยัดกว่าตัวรางลูกปืน
นะก็ก็คือฮะราคาประหยัดกว่าลูกปืน
นะครับ ใช่ครับ
นะก็คือเรียงลำดับเลยอันนี้ ถูกที่สุดระดับกลางอันนี้สูงหน่อย
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วรับใต้อันเนี้ยอ่ะไหนๆก็คุยถึงเรื่องรางรับใต้แล้ว
ครับ